พี่น้องจ๋าเบิ่ง เบิ่งเห็ด เห็ดมันเกิด เกิดแปลกๆ <laughs> งามบ่ ได้เป็นไม้หนึ่งเลย เห็ดยาพี่น้อง
Habt ihr was? Was Gelbes?
เบิ่งค่ะ เห็นบ่ พี่น้อง เป็นไงแล้วพอเห็ดหยังบอกแล้วเอิ้น ใส่ ว้าว เห็ดอีเหลียงยังยังอยู่ค่ะพี่น้อง เบิ่ง ยังอยู่ดอกหนึ่ง กินได้อยู่เลย เบิ่งค่ะพี่น้องยังสวยงามอยู่เลย เห็นบ่ค่ะ ป้าได้แล้ว ค่ะมันมีมันมีเอาแต่ว่ามื้อนี้บ่มีเวลาเนาะค่ะพี่น้องเบิ่ง หุ่นผู้ขาได้ ดูใต้เบิ่ง ว่าไอ้เนาะ
Sure.
Kollegen. Ich glaube, haben wir hier geholt. Ja, ja, gut. มื้อนี้บ่มีเวลาย่างเลาะเนาะป่ะ ค่ะ ก็เลย แม่นบ่พุ่น เลี้ยงเออหืออยู่พุ่นแม่นบ่พุ่น เบิ่งกัน คล้ายๆ ค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ป้าบ่มีเวลา ต้องฟ้าวเมีย แต่ว่า คลิปหน้าป้าสิมาหาถ่ายเห็ดหน้าหนาวให้เบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง ตายเบิดแล้วล่ะ ค่ะ โอเค ย่างเนาะค่ะพี่น้องย่างเมียบ้าน งวดหน้าป้าสิมาหาเลาะ เก็บให้เบิ่งมันยังยังอยู่แล้วค่ะพี่น้อง ยังพอได้กินอยู่ คันสิหากินซื่อๆน่ะ เห็ดยากำลังออก บ่คันได้ใหญ่พี่น้องหัวแต่ออก ค่ะมันออกค่ะป้าสิมาเก็บให้เบิ่งเด้อค่ะ ค่ะพี่น้องจ้าเมียบ้านเราบัดนี้ ฮอดเวลาเมียบ้านแล้ว ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาค่ะ งานก็หลาย แล้วก็ เนี่ย บ่ได้มาเลาะ เบิ่งสองเห็ดนี่พี่น้อง งามบ่สีชมพูอองตรงเลยกินบ่ได้ดอกอันนี้ แต่ว่าสวย เนี่ย ป่าบ้านป้าสมพิษ อันนี้ป่าที่ว่าอยู่ไกลบ้านที่สุดที่มาเก็บมีทุกเห็ดนะคะ แถวนี้มีทุกเห็ดเด้อพี่น้อง <laughs> มีทุกเห็ดมีทุกหน้า ตลอดปีเลยค่ะ หากินได้ตลอดปีคืออยู่นี่ เห็ดบ้านป้าสมพิษเนี่ย มีทุกเห็ดบ่ ก็ว่ากะ ลังเห็ดก็บ่มีดอกละว่าแต่ว่า คัน คันเลาะเลาะเลาะแน่มันก็ มีล่ะค่ะ พี่น้องเบิ่งเห็ดหญ้านี่ มันหัวแต่สิออกเนาะค่ะนะ เบิ่งค่ะ มันก็เห็ดหญ้าเห็ดหางกระยวงค่ะพี่น้อง ก็อยู่ในตระกูลเดียวกับเห็ดหลินจือค่ะ เพราะว่าเป็นเห็ด พืช พวกนี้ มันมีเป็นร้อยสายพันธุ์พุ่นเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> โอเคค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ป้าก็ ขอจบซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะหนาวมือแหม เดี๋ยวค่อยถ่ายใหม่อีกก็ได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ป้าก็ ฝากกดไลค์กดติดตามป้าในเด้อค่ะเด้อป้าก็ไปหาหมู่ ทุกคนถ้าหาไปหาบ่บ่แล้วก็ อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อแล้วค่อยพ้อกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ